ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 ดิฉัน นางสาววิมลสิริทองสุด ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านดูกอึ่งศรีเจริญ ศรีปัญญาวิทยาคม ตำบลดูกอึ่ง อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ปัจจุบันสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย สำหรับภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ 1. เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. เป็นครูเวรประจำวันพฤหัสบดี 3. เป็นครูผู้รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน 4. เป็นหัวหน้าบริหารงานวิชาการ 5. เป็นผู้ตรวจรับพัสดุ 6. เป็นผู้รับผิดชอบงานวารสารประชาสัมพันธ์โรงเรียนค่ะ ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ดิฉันเป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง การสื่อสาร พูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบของข้าราชการครูที่ดี รับฟังความคิดเห็น คำติชมของผู้บริหารและเพื่อนร่วมงาน เพื่อนำมาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ 2. คุณธรรมจริยธรรม ดิฉันได้ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เช่น กิจกรรมวันมาฆบูชา ร่วมทำบุญงานบุญกฐิน ร่วมทำบุญงานบุญผะเหวด ณ วัดบ้านดูกอึ่ง อีกทั้งยังได้ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนให้ปฏิบัติตนตามศาสนาที่ตนนับถืออีกด้วย 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ดิฉันได้เข้าร่วมอบรมค้นหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังใช้วิชาชีพของตนเองในการสร้างความรู้ให้กับผู้เรียน โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน ดิฉันปฏิบัติงานต่างๆที่โรงเรียนมอบหมาย มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีการพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างเต็มประสิทธิภาพ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาถ่ายทอดให้กับผู้เรียน และได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนอีกด้วย 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการจัดทำแผนการสอนไว้ล่วงหน้า จัดทำสื่อ จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนาการสอน รู้และตระหนักในหน้าที่ของครู ทั้งงานสอน งานครู และงานวิชาการต่างๆ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและสังคม 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ดิฉันเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญของวิชาชีพครู ไม่สร้างความเสื่อมเสียต่อหน้าที่ รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองในหน้าที่ครูที่ดี พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เช่น การอบรมในด้านต่างๆ ที่ส่งผลดีต่อวิชาชีพ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ด้านการปฏิบัติงาน 1. ด้านการจัดการเรียนการสอน ดิฉันมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ เพื่อนำมาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการบันทึกผลหลังการจัดการเรียนรู้ เพื่อหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น และนำมาปรับปรุงในการสอนครั้งต่อไป
Running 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 คือกำลังวิ่งถ้ามี ing ก็คือ verb อะไรลูก verb ช่องที่หนึ่งบวกด้วย ing ใช่ไหมคะ
2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ดิฉันได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนรายบุคคล เพื่อศึกษาปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมในชั้นเรียน เน้นกระบวนการเรียนรู้ โดยเน้นการปฏิบัติจริง 3. การพัฒนาตนเอง ดิฉันได้เข้าร่วมรับการอบรมโครงการต่างๆ ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งเข้าร่วมการอบรมออนไลน์ 4. การทำงานเป็นทีม ดิฉันปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่น โดยยึดหลักความสามัคคี และมีเป้าหมายของงานเป็นที่ตั้ง รวมทั้งน้อมรับทุกคำชี้แนะจากผู้ร่วมงานและผู้บังคับบัญชาในด้านผลการปฏิบัติงาน เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจงานของสถานศึกษา ดิฉันได้ปฏิบัติงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายในแต่ละกลุ่มงานบริหาร ตามขั้นตอนการดำเนินงานจนสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ดิฉันได้ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน และหลังจากนี้ดิฉันจะมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มทุกท่าน ขอบคุณค่ะ